บ้านไม้เก่าสไตล์โบราณที่มีกลิ่นอายความขลังอยู่ห่างไกลจากความวุ่นวายในเมืองใหญ่ก่อนเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ ก่อนเดินสำรวจรอบบ้านในมือมีถุงกระเป๋าสัมภาระและไฟฉายเขามองซ้ายมองขวาท่าทางระแวงเล็กน้อยแต่ยังพยายามทำตัวเป็นปกติ ก่อนบ่นพึมพำบ้านก็เก่าแถมโทรมขนาดนี้แต่ค่าเช่าถูกแบบนี้จะให้เลือกอะไรได้อีกเนี่ยเอาน่าถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศอืมกลิ่นนี่อะไรนะเหมือนอะไรไม่ไหม้ เสียงประตูไม้ดังเอียดเหมือนมีคนผลักเบาๆก่อนมองไปที่ประตูแต่ไม่มีใคร ก่อนพูดติดตลกอื้อหือต้อนรับกันแบบนี้เลยเหรอหรือเจ้าที่เจ้าทางจะทักทาย เขาเดินไปที่ประตูหยุดมองแต่ยังไม่พบอะไรผิดปกติ โอเคไม่คิดมากละงั้นคืนนี้จะนอนหลับให้สนิทเขาหัวเราะแห้งๆถ้าไม่โดนผีหลอกซะก่อน บ้านทั้งหลังเงียบสงัดมีเพียงเสียงลมพัดและเสียงนกกลางคืนร้องวิววิวก่อนนอนอยู่บนเตียงในห้องนอนที่ไฟหรี่ลงเขาหลับตาแต่ยังไม่หลับสนิท เสียงฝีเท้าดังกึกกักเบาๆเหมือนมีใครเดินในบ้านก่อนค่อยๆลืมตา ก่อนพึมพำเสียงอะไรนะแมวหรือขโมย เขาหยิบไฟฉายขึ้นมาเดินออกจากห้องนอนช้าๆสำรวจไปรอบๆบ้านทันใดนั้นเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังมาจากมุมหนึ่งของบ้านก่อนหยุดชะงักมองไปรอบๆด้วยท่าทางตกใจ ก่อนยืนฟังใครเล่นมุกอะอย่าเล่นแบบนี้เลยครับผมอยู่คนเดียว ทันใดนั้นเงาของหญิงสาวในชุดไทยสีขาวสะอาดปรากฏอยู่ด้านหลังกรใบหน้าของเธองดงามแต่ดวงตานิ่งสงบเหมือนมองทะลุทุกสิ่ง ลินลี่พูดเรียบๆเจ้าของบ้านหลังนี้เจ้าคือใคร กรสะดุ้งหันขวับเฮ้ยโอ๊ยอะไรเนี่ยมองลินลี่ตกใจจนพูดไม่ออก ข้าถามว่าเจ้าเป็นใครทำไมถึงบุกรุกเข้ามาในบ้านของข้า กรพูดตะกุกตะกักบะบ้านของคุณเออไม่ใช่สิบ้านหลังนี้ผมเช่าอยู่นะผมไม่ได้บุกรุกอะไรเลยบ้านของข้าไม่มีผู้ใดมาอาศัยตั้งแต่ข้าจากไปก่อนค่อยๆตั้งสติหยุดถอยหลังมองลินลี่ด้วยความสงสัยปะนอหวาดกลัวเล็กน้อยแต่ด้วยความขี้เล่นของเขาเขาตัดสินใจพูดตลกเพื่อคลายความตึงเครียดเออคุณลืมดูปฏิทินหรือเปล่าครับ ตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะบ้านหลังนี้ไม่ได้มีเจ้าของมาตั้งนานแล้ว ลินลี่ยืนนิ่งมองก่อนด้วยแววตาสงสัย ลินลี่พูดเย็นชาเจ้านี่ช่างปากไวแต่กล้าดีที่ไม่หวาดกลัวข้า ก่อนหัวเราะแห้งๆก็จะให้ผมทำยังไงล่ะครับกลัวจนขาสั่นแล้วก็วิ่งหนีผมไม่ใช่คนกลัวอะไรง่ายๆหรอกนะ ลินลี่เลิกคิ้วเล็กน้อยเหมือนรู้สึกขำแต่ยังคงเก็บอาการเธอหันหลังและค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้ากร ลินลี่พูดเสียงเบาเราจะได้เจอกันอีก กรมองตามอย่างงงๆนี่ผมเจอผีจริงๆใช่ไหมเนี่ยหรือว่าแค่ฝันไปโอ๊ยงานเข้าละ เช้าวันต่อมา ก่อนตื่นขึ้นมาด้วยสีหน้าหม่นหมองเขานั่งกินกาแฟในครัวพลางคิดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนสินเพื่อนสนิทเดินเข้ามาเยี่ยม สินหัวเราะเฮ้ยหน้าแกนี่เหมือนคนอดนอนมาสามวันบ้านใหม่แกมีอะไรแปลกๆหรือไง กรพูดเบาๆถ้าฉันบอกว่าฉันเจอผีแกจะเชื่อไหมสินหัวเราะลั่นผีเหรอบ้านนั้นถ้ามีจริงแกคงหนีป่าราบไปแล้ว กรพึมพำฉันไม่ได้ตลกนะเว้ย สำนักงานเล็กๆของกรบรรยากาศในสำนักงานที่แออัดโต๊ะทำงานเต็มไปด้วยแบบแปลนและกระดาษวางระเกระกะกรนั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างเหนื่อยอ่อนในขณะที่หัวหน้ายืนดุอยู่ใกล้ๆเฮ้ยกรงานรีโนเวทบ้านลูกค้าแกยังไม่เสร็จอีกเหรอนี่กำหนดส่งพรุ่งนี้นะแกจะรอให้ลูกค้าด่าฉันก่อนใช่ไหมถึงจะทำงานให้เรียบร้อย หัวหน้าพูดอย่างเหนื่อยล้าครับครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะปั่นให้เสร็จเลยครับ คืนนี้ฟังนะไอ้กรฉันไม่อยากได้คำสัญญาฉันอยากได้งานถ้าแกทำให้ฉันเสียลูกค้าฉันจะหักเงินเดือนแก หัวหน้ากระแทกโต๊ะแล้วเดินออกไปก่อนได้แต่นั่งถอนหายใจยาวๆสินเดินเข้ามานั่งข้างๆเฮ้ยใจเย็นหน่อยนะไอ้กรไอ้เจ้านายแกมันก็แบบนี้แหละกัดได้ทุกวันเหมือนหมาบ้ากรถอนหายใจฉันไม่โกรธมันหรอกฉันแค่เหนื่อยไหนจะต้องส่งเงินให้พ่อแม่ที่บ้านไหนจะต้องเก็บเงินไว้เผื่ออนาคตตัวเองอีก สินยิ้มแซวอนาคตนี่หมายถึงเมียใหม่ด้วยหรือเปล่าวะเลิกกับคนเก่าไปสองเดือนแล้วนี่ กรทำหน้าเบื่อมีอะไรล่ะจะเอาเงินที่ไหนไปหาแฟนใหม่จะว่าไปบ้านใหม่ที่ฉันเพิ่งเช่าเมื่อคืนก็แปลกๆนะ สินสีหน้ากลัวแปลกยังไงวะอย่าบอกนะว่าเจออะไรไม่ดีผีหน้าเหรอ กรหัวเราะเออเจอผีผู้หญิงจริงๆแต่ผีเขาไม่หลอกนะเว้ยแค่ถามชื่อฉันเฉยๆสินทำหน้าซีดเฮ้ยอย่ามาล้อเล่นฉันไม่ชอบเรื่องผีผี กรยักไหล่ไม่ล้อหรอกผีเขาดูเหมือนจะเป็นเจ้าของบ้านคนเก่าด้วยสวยนะแต่ดูดุดุ กรกลับบ้านมาดึกเขาถือถุงอาหารและเปิดประตูเข้ามาในบ้านทันทีที่วางของเขาเห็นลิลลี่ยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องนั่งเล่นในชุดไทยงดงามเช่นเดิม กรพูดลอยๆมาอีกแล้วเหรอคุณผีไม่คิดจะพักบ้างหรือไงเจ้ากลับมาดึกนักทำงานหนักไปหรือ กรหัวเราะเบาๆเออก็หนักสิครับชีวิตมนุษย์มันไม่ง่ายหรอกต่างจากคุณที่ไม่ต้องทำอะไรนอกจากยืนสวยๆลินลี่จ้องหน้าเขานิ่งๆข้าถูกจองจำที่นี่จะไปไหนก็ไม่ได้จะพูดว่าไม่ต้องทำอะไรคงไม่ถูกนัก กรยิ้มแย่ๆเออจริงขอโทษละกันพูดไม่คิดไปหน่อย ลินลี่เดินมาหาเขาอย่างสง่างามข้าชื่อลลิตาแต่เจ้าจะเรียกข้าว่าลินลี่ก็ได้ข้าฟังเจ้าพูดเมื่อคืนแล้วข้าคิดว่าเจ้าน่าจะช่วยข้าได้ ช่วยเหรอช่วยเรื่องอะไร ลินลี่น้ำเสียงจริงจังข้าติดอยู่ที่นี่เพราะความแค้นที่ยังไม่หมดสิ้นถ้าเจ้าช่วยข้าหาความจริงเรื่องที่ข้าต้องตายข้าอาจหลุดพ้นจากที่นี่ได้ ก่อนทำหน้าอึ้งเดี๋ยวนะนี่หมายความว่าผมต้องช่วยคุณสืบคดีในอดีตเหรอแค่ชีวิตปัจจุบันผมยังไม่รอดเลยจะให้ไปแก้ปัญหาอดีตอีกเหรอ ลินลี่มองเขาอย่างเย็นชาข้าไม่ได้ขอให้เจ้าทำเพื่อข้าเปล่าๆหากเจ้าช่วยข้าได้ข้าจะตอบแทนเจ้า ก่อนเลิกคิ้วตอบแทนตอบแทนยังไงล่ะคุณจะช่วยผมออกแบบบ้านเหรอ ลินลี่ยิ้มมุมปากเจ้าลองช่วยข้าก่อนสิแล้วเจ้าจะได้ในสิ่งที่เจ้าปรารถนา ก่อนลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจยาวๆเอาวับไหนๆก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ก่อนและลินลี่เริ่มต้นสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตของเธอก่อนค้นพบเอกสารเก่าๆและรูปถ่ายในห้องเก็บของของบ้านโดยมีลินลี่คอยเล่าเหตุการณ์ที่เธอจำได้ ก่อนถือรูปถ่ายขึ้นมานี่คนในรูปใช่คุณหรือเปล่าผู้หญิงในชุดไทยนี่ดูเหมือนคุณเลย ใช่นั่นข้าเองและชายคนนี้คือคนที่ข้าไว้ใจที่สุดในชีวิตแต่กลับเป็นคนที่ทำให้ข้าต้องตาย ก่อนขมวดคิ้วหมายถึงคนในภาพนี่เหรอแฟนเก่าคุณเหรอ ลินลี่นิ่งไปข้าคิดว่าเขารักข้าแต่สุดท้ายเขากลับหักหลังข้าเพื่อสิ่งที่สำคัญกว่า ก่อนพึมพำโอเคเรื่องนี้ชักเริ่มน่าสนใจแล้ว ก่อนค้นหาเอกสารเก่าๆในห้องเก็บของโดยมีลินลี่คอยยืนมองอยู่เงียบๆกองหนังสือและกล่องไม้โบราณกระจัดกระจายอยู่บนพื้น ก่อนหยิบกระดาษเก่าๆขึ้นมาดูนี่มันบันทึกอะไรสักอย่างน่าจะเป็นเอกสารสมัยที่บ้านนี้ยังเป็นของตระกูลคุณ ลินลี่เดินเข้ามาใกล้ให้ข้าดูซิ ก่อนส่งเอกสารให้ลินลี่แต่ทันทีที่เธอยื่นมือไปหยิบมือของเธอทะลุเอกสารเหมือนลมก่อนมองภาพนั้นด้วยความประหลาดใจ ก่อนขมวดคิ้วเอิดลืมไปคุณแตะต้องของไม่ได้ใช่ไหม ลินลี่พยักหน้าเศร้าๆข้าเป็นแค่วิญญาณจะจับสิ่งใดไม่ได้แต่ข้าจำได้ว่าข้อความที่เจ้าพบน่าจะเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติที่ครอบครัวข้าดูแล ก่อนอ่านเสียงดังที่ดินฝั่งทิศตะวันออกอาณาเขตของบ้านหลังนี้อืมนี่มันหมายถึงอะไรล่ะ ลินลี่ครุ่นคิดที่ดินผืนนั้นเป็นสมบัติสำคัญของครอบครัวข้ามีข่าวลือว่ามันซ่อนของมีค่าบางอย่างและข้าคิดว่าสิ่งนี้อาจเป็นต้นเหตุของการตายของข้า ก่อนพาสินมาที่ตลาดเก่าเพื่อถามมหาเบาะมหาบอกเกี่ยวกับประวัติของบ้านสินทำหน้าตาเหมือนอยากหนีกลับบ้านแต่ยังฝืนเดินตามก่อนสินมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวงเฮ้ยฉันบอกเลยนะฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย แกจะลากฉันมาหาเรื่องผีๆทำไม ก่อนหัวเราะมันไม่ใช่เรื่องผีซะทีเดียวหรอก มันเป็นเรื่องอดีตต่างหากเราแค่ต้องหาคนที่รู้ประวัติบ้าน นี้ ทั้งสองเดินไปเจอกับเจ๊มุกเจ้าของร้านขายของเก่าในตลาดเธอนั่งอยู่ที่ร้านพร้อมกับพัดในมือ เจ๊มุกมองก่อนน้องคนนี้น่าคุ้นๆเหมือนเพิ่งย้ายมาแถวนี้ใช่ไหมจ๊ะ ก่อนยิ้มใช่ครับผมเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่บ้านเก่าแถวถนนใหญ่บ้านไม้หลังใหญ่ที่ไม่มีใครอยู่มานาน เจ๊มุกตาโตโอ๊ยบ้านนั้นน่าเหรอเขาว่ากันว่ามีวิญญาณเจ้าที่แรงเชียวนะ สินสะดุ้งผมว่าแล้วมันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากล ก่อนรีบพูดแทรกเออพอครับเจ๊ไม่ต้องเล่าตำนานผีขอประวัติบ้านก็พอ เจมุกทำหน้าเจ้าเล่ห์ก็ได้จ้าบ้านนั้นเมื่อก่อนเป็นของตระกูลใหญ่คนในตระกูลนี้เขาเป็นเจ้าขุนมูลลายแต่ได้ยินว่ามีเรื่องแย่งชิงสมบัติกันจนคนในบ้านแตกกันยับเลย ก่อนพยักหน้าแล้วคุณลุงรุ้งอะไรสักอย่างรู้จักไหมครับ เจมุกเลิกคิ้วอ๋อคุณรุ้งหน้าเหรอนั่นแหละคนสุดท้ายที่อยู่ในบ้านหลังนั้นเขาเหมือนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการหายไปของผู้หญิงคนหนึ่งในสมัยนั้นด้วย ก่อนกลับมาบ้านพร้อมข้อมูลที่ได้เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลินลี่ฟัง ก่อนนั่งลงจากที่ผมสืบมาคนที่คุณเรียกว่าคนรักรุ้งน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องสมบัติที่บ้านคุณดูแลแถมยังมีข่าวว่าเขาหายตัวไปหลังจากที่คุณเสียชีวิต ลินลี่สีหน้าเปลี่ยนเป็นเศร้าหมองเขาเคยเป็นคนที่ข้าไว้ใจที่สุดแต่สุดท้ายกลับหายไปในวันที่ข้าต้องการเขาที่สุด ก่อนครุ่นคิดคุณแน่ใจหรือว่าเขาหักหลังคุณหรือมันอาจจะมีคนอื่นที่เกี่ยวข้อง ลินลี่พูดเบาๆข้าก็ไม่แน่ใจสิ่งเดียวที่ข้าจำได้ชัดคือคืนสุดท้ายก่อนข้าจะตายข้าพบร่างของเขาในสวนแต่เขากลับเดินจากไปโดยไม่หันมาหาข้า ก่อนพึมพำแปลกมันต้องมีอะไรมากกว่านี้ ทันใดนั้นเสียงลมแรงพัดผ่านหน้าต่างใบไม้ปลิวว่อนเหมือนมีพลังบางอย่างก่อนและลินลี่หันไปมองเห็นเงาลางๆของชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นในกระจก ก็ตะโกนเฮ้ยนั่นใครน่ะ ลินลี่มองด้วยความตกใจนั่นเป็นเขา เงาชายคนนั้นหายไปในพริบตาทิ้งไว้เพียงความเงียบ ก็รันไปมองลินลี่ด้วยสีหน้าเคร่งเครียดดูเหมือนว่าเขากำลังจะพาเราไปพบความจริงแล้ว กรและลินลี่สำรวจสวนหลังบ้านตามคำบอกเล่าของเธอเมื่อคืนกรถือไฟฉายเดินไปตามพื้นดินที่รกครึ้มด้วยหญ้าสูงและต้นไม้ใหญ่ กรกวาดสายตามองรอบๆคุณบอกว่าสวนนี้เป็นที่ที่คุณเห็นเขาครั้งสุดท้ายใช่ไหม ลินลี่พยักหน้าใช่คืนนั้นข้าเดินตามเขามาที่นี่แต่เขากลับหันหลังและเดินจากไปทิ้งข้าไว้กับความกลัว ก่อนขมวดคิ้วคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ลินลี่น้ำเสียงเศร้าในตอนนั้นข้าคิดว่าเขาทรยศข้าแต่หลังจากที่ข้ากลายเป็นวิญญาณข้าก็ไม่แน่ใจอีกต่อไป ทันใดนั้นก่อนมองเห็นพื้นดินตรงหน้ามีรอยแตกเล็กๆเหมือนเคยถูกขุดมาก่อน ก่อนชี้ไปที่พื้นนี่มันอะไรกันเหมือนเคยมีคนมาขุดตรงนี้ ลินลี่จ้องพื้นด้วยความสงสัยข้าจำได้แล้วนี่คือที่ที่บิดาข้าบอกให้ข้าเก็บสิ่งสำคัญบางอย่างแต่ข้ายังไม่ทันได้กลับมาเอาทุกอย่างก็เกิดขึ้น ก่อนพึมพำหรือว่ามันเกี่ยวกับสมบัติที่เจมุกพูดถึง เขาคุกเข่าลงและเริ่มขุดเบาๆด้วยมือเปล่าพลางพูดติดตลกเพื่อคลายความกดดัน ก่อนหัวเราะถ้าขุดเจอสมบัติจริงๆผมขอส่วนแบ่งได้ไหม ลินลี่ยิ้มมุมปากหากมันช่วยข้าปลดปล่อยตัวเองได้ข้ายกให้เจ้าเลย ก่อนขุดไปเรื่อยๆและพบกล่องไม้เก่าๆฝังอยู่ใต้ดินเขายกมันขึ้นมาเบาๆและปัดฝุ่นออกลินลี่มองกล่องด้วยสีหน้าตกใจ ลินลี่พูดเสียงเบานั่นมันกล่องที่บิดาข้าให้ข้าเก็บไว้ ก็เปิดกล่องมันคืออะไร ภายในกล่องมีจดหมายและสร้อยคอทองคำสลักลวดลายโบราณที่ดูเหมือนมีความสำคัญก่อนหยิบจดหมายขึ้นมาและเริ่มอ่าน ลลิตาลูกรัก นี่คือสิ่งที่พ่อฝากไว้เพื่อคุ้มครองชีวิตของลูกหากมีภัยคุกคามจงนำมันไปให้กับคนที่ลูกไว้ใจที่สุดและจงจำไว้ว่าทรัพย์สมบัติอาจเป็นสิ่งล่อลวงแต่ความซื่อสัตย์และความรักแท้สำคัญยิ่งกว่า ก่อนพูดขึ้นทันทีคุณพ่อคุณฝากสมบัติให้คุณไว้แต่มันเหมือนคำเตือนด้วย ลินลี่สีหน้าเปลี่ยนเป็นเศร้าข้ากลับละเลยคำเตือนนั้นข้าไว้ใจเขาและนั่นอาจเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของข้า ก่อนนำจดหมายและสร้อยคอไปให้เจมุกดูหวังว่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมัน เจมุกถือสร้อยคอขึ้นมาดูอืมสร้อยนี่เป็นของล้ำค่าดูจากลวดลายแล้วน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าขุนมูลในสมัยก่อนเป็นไปได้ว่ามันเกี่ยวข้องกับข้าราชการระดับสูง ก่อนพยักหน้าแล้วคุณคิดว่ามันมีความสำคัญยังไง เจมุกพูดอย่างเคร่งเครียดในสมัยนั้นสมบัติแบบนี้ไม่ใช่แค่เครื่องประดับธรรมดามันอาจเป็นกุญแจหรือเครื่องนำทางไปยังสมบัติอีกชิ้นก็ได้ กรตาโตคุณหมายความว่ามันอาจจะมีสมบัติอีก เจมุกหัวเราะเบาๆถ้าอยากรู้ความจริงฉันว่าเธอต้องกลับไปสืบในบ้านนั้นต่อ ก่อนกลับมาบ้านพร้อมลินลี่แต่เมื่อพวกเขากำลังสำรวจในส่วนอื่นๆของบ้านเงาลางๆของชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นอีกครั้งครั้งนี้เขายืนชัดเจนกว่าเดิมก็ตะโกนคุณเป็นใครทำไมถึงมาปรากฏตัวที่นี่ เงานั้นพูดเสียงเรียบข้าคือรุ้ง ลินลี่น้ำเสียงตกใจรุ้งท่านยังอยู่ที่นี่จริงๆหรือ เงานั้นจ้องลินลี่ด้วยแววตาเศร้าข้าไม่ได้ทรยศเจ้าแต่ข้าถูกบังคับ ก่อนขมวดคิ้วถูกบังคับหมายความว่าไงใครอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ รุ้งพูดเบาๆหากอยากรู้ความจริงจงตามหาคนที่อยู่ในเงามืดเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังการตายของลลิตาและการล่มสลายของตระกูลนี้ เงาของรุ้งเลือนหายไปก่อนมองลินลี่ที่ยืนช็อกอยู่ด้วยความกังวล ก่อนพูดปลอบคุณโอเคไหม ลินลี่น้ำตาไหลข้าคิดว่าข้ารู้แล้วว่าใครเป็นคนที่ทำลายทุกอย่าง ในห้องเก็บของในบ้าน กรและลินลี่กำลังคุยกันเรื่องเบาะแสที่ได้จากเงาของรุ้ง กรพึมพำคนในเงามืดนี่มันยิ่งเหมือนคดีซับซ้อนเข้าไปทุกทีคุณมีใครในใจไหมว่าเขาอาจหมายถึงใคร ลินลี่นิ่งไปสักครู่หากข้าต้องเดาข้าคิดว่าอาจเป็นนายหญิงจวง ก่อนเลิกคิ้วนายหญิงจวงเธอเป็นใครนางเป็นภรรยาของบิดาข้าคนที่สองแต่ไม่ใช่มารดาแท้ๆของข้าข้ารู้เพียงว่านางต้องการสมบัติของครอบครัวข้าแต่ข้าไม่คิดว่านางจะถึงขั้นฆ่าข้าเพื่อสิ่งนั้น ก่อนขมวดคิ้วคนในครอบครัวเองนี่แหละตัวดีชอบทำเรื่องเลวๆกันจนไม่รู้ว่าใครเป็นมิตรหรือศัตรู ลินลี่แววตาเศร้าข้าไม่อยากเชื่อว่าเธอจะทำแบบนั้นได้แต่หากรุ้งพูดจริงเราต้องตามหาความจริง ก่อนพาลินลี่ที่มองไม่เห็นสำหรับคนทั่วไปมาที่ร้านของเจ๊มุกอีกครั้งเพื่อถามหาข้อมูลเกี่ยวกับนายหญิงจวง ก่อนถามตรงๆเจ๊พอรู้จักใครชื่อนายหญิงจวงไหมครับ เจ๊มุกชะงักเล็กน้อยนายหญิงจวงเหรอโอ้ยนั่นเป็นคนดังเลยนะในยุคนั้นเขาว่ากันว่าเป็นหญิงที่ทั้งฉลาดและเจ้าเล่ห์แต่มีข่าวลือว่าภายหลังเธอเสียชีวิตอย่างปริศนาเหมือนกัน กระสนใจปริศนาหมายความว่าไงครับ เจ๊มุกลดเสียงลงเขาว่ากันว่าเธอถูกวางยาพิษในคืนที่พยายามขายสมบัติของครอบครัวให้คนนอกแล้วก็หายตัวไปพร้อมสร้อยคออีกชิ้นที่เป็นของสำคัญ ลินลี่พึมพำกับตัวเองนางพยายามขายสมบัติจริงๆก่อนแซงพึมพำงั้นผมว่าผมอาจต้องลองหาข้อมูลเพิ่มจากที่อื่นบ้างแล้วขอบคุณนะครับเจ๊ เจ๊มุกยิ้มถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มอีกก็มาหาฉันได้ทุกเมื่อนะ ก่อนกลับมาที่บ้านเขานั่งทบทวนข้อมูลทั้งหมดในห้องนั่งเล่นในขณะที่ลินลี่ปรากฏตัวพร้อมสีหน้าเคร่งเครียด ลินลี่พูดเสียงเบาข้ารู้สึกผิด ก่อนเงยหน้ามองเรื่องอะไร ข้าไม่น่ามองข้ามคำเตือนของบิดาข้ารักและไว้ใจรุ้งจนลืมระวังคนใกล้ตัวอย่างนายหญิงจวงข้าอาจเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อน ก่อนพูดปลอบเฮ้คุณจะโทษตัวเองไปทำไมคนเราทำพลาดกันได้ทั้งนั้นคุณเองก็แค่เชื่อในสิ่งที่คุณคิดว่าถูกในตอนนั้น ลินลี่แววตาเศร้าแต่ข้าไม่สามารถปกป้องสมบัติของตระกูลได้และข้ายังลากรุ้งเข้ามาในเรื่องนี้ด้วย ก่อนหยิบสร้อยคอขึ้นมาดูผมว่ามันยังไม่สายไปนะเรามีเบาะแสมากพอแล้วเหลือแค่พิสูจน์ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดคือใคร ก่อนและลินลี่ค้นพบห้องลับใต้บ้านขณะที่พวกเขากำลังสำรวจห้องนั้นพลังบางอย่างทำให้พวกเขาเห็นภาพเหตุการณ์ในอดีต ภาพเหตุการณ์ในอดีตนายหญิงจวงยืนเผชิญหน้ากับรุ้งทั้งสองกำลังโต้เถียงกันอยู่ในห้องโถงใหญ่สร้อยคออีกชิ้นหนึ่งถูกถืออยู่ในมือของจวง นายหญิงจวงเสียงเย็นชาเจ้าไม่มีสิทธิ์ขัดขวางข้ารุ้งข้าจะขายสมบัตินี้และยึดครองทุกอย่างในตระกูลนี้ รุ้งเสียงกร้าวแต่สิ่งที่เจ้าทำจะทำลายทุกคนรวมถึงลลิตาด้วยเธอไม่ควรต้องรับกรรมนี้ นายหญิงจวงหัวเราะเยาะลลิตาหึข้าจะกำจัดนางให้พ้นทางและเจ้าเองก็เช่นกัน ภาพเหตุการณ์จบลงอย่างกระทันหันกรและลินลี่ต่างยืนนิ่งอยู่ในห้องลับ ก่อนพูดขึ้นทุกอย่างเริ่มชัดแล้วนายหญิงจวงเป็นคนวางแผนฆ่าคุณเพื่อชิงสมบัติ ลินลี่น้ำเสียงสั่นแล้วรุ้งล่ะเขาพยายามปกป้องข้าจริงๆหรือ ลินลี่ตัดสินใจเผชิญหน้ากับวิญญาณของจวงที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในบ้านทั้งสองเผชิญหน้ากันในห้องโถงใหญ่ลินลี่ดูสง่างามในชุดไทยเหมือนวันสุดท้ายที่เธอยังมีชีวิต นายหญิงจวงหัวเราะเยาะข้าไม่นึกเลยว่าวิญญาณอย่างเจ้าจะยังหลงเหลืออยู่ เจ้ายังไม่ตายไปพร้อมความแค้นของเจ้าอีกหรือ ลินลี่พูดนิ่งๆข้ามาที่นี่เพื่อจบทุกอย่างข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้ามีอำนาจเหนือตระกูลข้าอีกต่อไป ก็ตะโกนคุณต้องปล่อยวางแล้วนะครับการแก้แค้นไม่ใช่คำตอบที่จะทำให้คุณพ้นทุกข์ ลินลี่หันมายิ้มบางๆใช่ข้าจะไม่ปล่อยให้ความแค้นควบคุมข้าอีก พลังของลินลี่ทำลายวิญญาณของนายหญิงจวงอย่างสงบเธอปลดปล่อยความแค้นทั้งหมดและแสงสว่างปรากฏขึ้นรอบตัวลินลี่ ลินลี่พูดเสียงอ่อนโยนขอบคุณนะกร เจ้าทำให้ข้าเห็นทางที่แท้จริง กรน้ำเสียงสั่นแล้วคุณจะไปใช่ไหม ลินลี่ยิ้มใช่แต่ข้าจะไม่ลืมเจ้า ลินลี่หายไปทิ้งสร้อยคอไว้ให้กรเป็นของที่ระลึกกรมองมันด้วยรอยยิ้มบางๆและรู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจแม้จะเศร้าแต่เขารู้ว่าลินลี่ได้พบความสงบแล้ว กรพึมพำลาก่อนนะลินลี่ หลังจากคืนที่ลินลี่หายไปกรตื่นขึ้นมาในบ้านที่เงียบสงบกว่าที่เคยเขามองรอบๆบ้านที่เคยเต็มไปด้วยพลังของลินลี่ด้วยความรู้สึกทั้งเศร้าและโล่งใจ กรนั่งพิงเก้าอี้พลางมองสร้อยคอในมือคุณจากไปแล้วจริงๆใช่ไหม เขาหันไปมองหน้าต่างที่แสงอาทิตย์ส่องลอดเข้ามาบ้านดูมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าที่เคย กรยิ้มบางๆขอบคุณนะลินลี่สำหรับทุกอย่าง หลังจากเรื่องราวทั้งหมดกรกลับมาที่สำนักงานพร้อมกับไฟในดวงตาที่เปลี่ยนไปหัวหน้าเดินเข้ามาด้วยสีหน้าหงุดหงิดเหมือนเดิม เฮ้ยกรงานที่ฉันสั่งไปถึงไหนแล้วอย่าบอกนะว่ายังไม่เสร็จ ก่อนพูดนิ่งๆเสร็จแล้วครับผมส่งไว้บนโต๊ะคุณตั้งแต่เช้าแล้ว หัวหน้าอึ้งเล็กน้อยอ๋อเออดีคราวนี้ทำได้เร็วหน่อยนี่นา สินเดินเข้ามาข้างหลังเฮ้ยไอ้กรทำไมแกดูสดชื่นขึ้นวะหรือว่าเจอวิญญาณดียิ่งกว่าเจ้านาย กรหัวเราะเบาๆเออคงใช่ ทั้งคู่หัวเราะกันสินยังไม่รู้เรื่องทั้งหมดแต่กรรู้สึกได้ว่าชีวิตเขาเริ่มกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ก็แวะมาหาเจ๊มุกเพื่อส่งข่าวดีและปรึกษาเรื่องบ้านอีกครั้ง เจ๊มุกยิ้มกว้างอ้าวหนุ่มกรดูท่าทางสดใสขึ้นนะบ้านนั้นสงบดีหรือยัง กรยิ้มสงบแล้วครับทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เจ๊มุกหัวเราะก็ดีแล้วล่ะบางทีเธออาจจะช่วยปลดปล่อยอะไรบางอย่างในบ้านนั้นได้จริงๆกรมองค์สร้อยคอในมือผมว่าผมได้อะไรกลับมามากกว่านั้นอีกครับ ก่อนเดินเล่นในสวนสาธารณะเพื่อพักผ่อนเขานั่งมองผู้คนเดินไปมาก่อนจะสะดุดตากับหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังให้อาหารนกเธอมีหน้าตาเหมือนลินลี่ไม่มีผิด ก่อนอึ้งลินลี่ เขาเดินเข้าไปใกล้หญิงสาวหันมามองเธอยิ้มบางๆแต่สีหน้าแสดงความงุนงง คุณเรียกฉันว่าอะไรนะคะ ก่อนพูดตะกุกตะกักเออขอโทษครับผมคงจำคนผิด หญิงสาวหัวเราะเบาๆไม่เป็นไรค่ะฉันชื่อลลิตาแล้วคุณล่ะ ก่อนยิ้มผมชื่อกรครับ ทั้งคู่สบตากันชั่วขณะราวกับมีบางอย่างเชื่อมโยงกันกรยิ้มให้เธอก่อนจะพูดติดตลกเพื่อทำลายความเงียบ คุณชอบให้อาหารนกเหรอ ใช่ค่ะมันทำให้ฉันรู้สึกสงบดีเหมือนฉันเคยทำแบบนี้มาก่อน กรหัวเราะเบาๆและตัดสินใจนั่งคุยกับเธอต่อ ค่ำคืนนั้นก่อนกลับมาที่บ้านเขาวางสร้อยคอไว้ในกล่องไม้ที่เขาพบไว้ในห้องเก็บของและยิ้มให้กับตัวเอง ก่อนพึมพำผมไม่รู้ว่าคุณกลับมาในร่างใหม่หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าเราจะได้รู้จักกันใหม่อีกครั้ง แสงจันทร์ส่องเข้ามาในบ้านเผยให้เห็นว่าบ้านทั้งหลังดูอบอุ่นและสงบสุขมากขึ้นจบบริบูรณ์